เหลาสวนมะลิ ถูกยกย่องในยุทธจักรนักเลงว่า เขาคือเจ้าพ่อนครบาลตัวจริง หลังการดับดิ้นสิ้นชื่อ มังกรร้ายอย่างเกาม้าเก็ง แม้ในยุทธจักรนักเลงปืนเวลานั้น มีดาวรุ่งพุ่งแรงหลายต่อหลายคน ที่ต้องการตำแหน่งเจ้าพ่อเบอร์หนึ่งของวงการ แต่สุดท้ายก็ไปไม่ถึงฝั่งฝัน มีไม่น้อยที่ต้องจบชีวิตก่อนวัยอันควร เหลาสวนมะลิเกิดที่บ้านดอนมโนราจังหวัดสมุทรสงคราม ก่อนย้ายหนีความลำบากมาอยู่ที่กรุงเทพมหานคร โดยอาศัยอยู่ในย่านสวนมะลิ สภาพแวดล้อมในพื้นที่สวนมะลิในยุคนั้นเป็นซ่องโสเภณีและเป็นถิ่นนักเลงรวมทั้งบ่อนคาสิโน ซึ่งสถานที่แห่งนี้เองที่เปลี่ยนให้เหลาสวนมะลิกลายเป็นเจ้าพ่อนครบาลในเวลาต่อมา ในช่วงแรกเหลาสวนมะลิยังเป็นวัยรุ่นโนเนมไม่มีใครรู้จัก โดยต่อมา เขาได้รู้จักกับหมึกตรอกถวาย ซึ่งเป็นวัยรุ่นชื่อดังผู้หนึ่ง ที่เกามาเก่งถือเป็นสหายร่วมรัก หมึกกับเหลามีความสนิทสนมกันมาก เพราะเส้นทางชีวิตของทั้งคู่คล้ายๆกัน หมึกได้แนะนำพรรคพวกเพื่อนฝูงและเด็กรุ่นน้อง ให้รู้จักกับเหลาในฐานะสหายรักผู้หนึ่ง แม้กระทั่งเกามาเก่งก็ยังงงกับหมึก ที่ยกย่องเด็กบ้านนอกผู้สงบเสงี่ยมไร้อันดับในฐานะเพื่อน ในเวลาต่อมาเกามาเก่ง ข้ามไปหากินและสร้างอาณาจักรของตนที่ย่านเยาวราช ส่วนพื้นที่ตั้งแต่สี่แยกสะพานกษัตริย์ศึก จรดสี่แยกสะพานดำ ไปถึงสี่แยกวรจักร จนถึงห้าแยกพลับพลาชัย จึงอยู่ภายใต้อิทธิพลของหมึกกับเหลา ที่จะต้องให้การคุ้มครองและเก็บสวย จากธุรกิจเถื่อนตามระเบียบ หลังจากหมึกกับเหลาเริ่มมีเงินทุนของตัวเอง ทั้งคู่จึงรวมกันเปิดบ่อนในตรอกถวาย แม้แต่เกาม้าเก่งที่มีลูกสมุนและหูตามากมาย ยังไม่รู้เลยว่าบ่อนเล็กๆในตรอกถวาย จะมีเงินหมุนเวียนมากกว่าหนึ่งแสนบาท และมีการปรับปรุงเป็นบ่อนถั่วและไฮโลจนติดอันดับบ่อนยอดนิยม เวลาผ่านไปนานวันเข้า เกามาเก่งเริ่มประจักษ์ว่า เพื่อนฝูงต่างทำธุรกิจนำหน้าตัวเองไปแล้ว เกามาเก่ง จึงได้แจ้งเรื่องให้พวกพ้องของตนขึ้นมาเป็นนายบ่อนบ้าง แต่ตนเองยังเที่ยวเป็นนักเลงคุมบ่อน ไถเงินหาความสุขด้วยการเล่นพนันกับเที่ยวคลับเที่ยวบาร์ ในช่วงกิจการบ่อนกำลังเฟื่องฟู ทำให้มีคู่แข่งทางธุรกิจจำนวนมาก แต่ธุรกิจทำบ่อนไม่ได้มีอุปสรรคแค่เจ้าหน้าที่รัฐเพียงอย่างเดียว ปัญหาจากนักเลงถิ่นอื่นและบ่อนอื่นย่อมมีเช่นกัน โดยเฉพาะจากบรรดานายบ่อนรุ่นใหญ่ที่ส่งลูกน้องไปก่อกวนในบ่อนคู่แข่ง ส่งผลให้นักพนันเสียขวัญ จนไม่กล้าเสี่ยงไปใช้บริการ และกลายเป็นบ่อนร้าง เลิกกิจการไปในที่สุด บ่อนเถื่อนทั่วไป จึงต้องอาศัยมันสมองของผู้ควบคุมกิจการ ซึ่งวันเวลาเปรียบเสมือนเครื่องชี้วัด ว่าใครคือของจริง ต้นปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ธุรกิจบ่อนคาสิโนได้เกิดการหักหาญ ถึงกับไล่ฆ่าไล่ยิงกันสิ้นชื่อเกือบทุกวัน สิ่งหนึ่งที่ยุทธจักรนักเลงยอมรับคือบ่อนภายใต้การควบคุมของล้อวงเวียน ซึ่งอยู่ได้ชนิดโชคเลือดแทบปิดตัวลง บรรดาบ่อนรุ่นใหม่นอกจากล้อวงเวียนยังมีบ่อนของตีน้อย ที่เกามาเก่งให้การคุ้มครองอย่างเต็มที่ นั่นหมายความว่าเกามาเก่งกับตีน้อยสามารถจัดการศัตรูด้วยการฆ่าและลงมือก่อน ส่วนบ่อนของมือกับเหลา อยู่รอดมาได้ ท่ามกลางสองมือที่กำปืนล้างผลาญทุกนามที่หมายเข้ามาถล่ม จนเป็นที่รู้จักในยุทธจักรนักเลงว่าบัดนี้เหลาสวนมะลิกับหมึกตรอกทวาย เป็นบุคคลที่ไม่ควรไปยุ่งด้วย ทั้งเชิงปืนเชิงมวยและเชิงสมอง ไม่เป็นสองรองใครในเวลานี้ แม้แต่ล้อวงเวียนกับเกาม้าเก่งก็ยังต้องเกรงใจ ถ้าคิดหักหาญบ่อนในตรอกทวายเมื่อใด ฝ่ายตนต้องพร้อมแลกชีวิตเช่นกัน แต่สุดท้ายแล้ว เกาม้าเก่งก็มาจบชีวิตด้วยฝีมือของอดีตลูกน้อง โดยมีล้อวงเวียนเป็นผู้บงการอยู่เบื้องหลัง การตายของนักเลงปืนอันดับหนึ่งของวงการ ทำให้ตำแหน่งเจ้าพ่อนครบาลว่างลง มีบรรดานักเลงปืนไม่น้อย ที่ต้องการขึ้นมาแทนที่ ซึ่งรวมไปถึงล้อวงเวียนด้วย ส่วนเหลาสวนมะลิกับหมึกตรอกทวายดูเหมือนจะวางเฉย และไม่ได้มีความคิดที่จะขึ้นไปเป็นเบอร์หนึ่ง ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด หมึกตรอกทวายถูกยิงตายในถิ่นของตน โดยไม่มีใครรู้ว่ามือปืนเป็นฝ่ายไหน แต่กลุ่มของเหลาสวนมะลิต่างเชื่อกันว่าเป็นฝีมือของล้อวงเวียน ซึ่งต่อมาไม่นานล้อวงเวียนถูกมือปืนยิงเสียชีวิตที่บ่อนหลังกองปราบปรามสามยอด หลังการตายของล้อวงเวียนยุทธจักรนักเลงต่างยอมรับว่า เหลาสวนมะลิคืออันดับหนึ่งของวงการ แต่อย่างไรก็ตามเหลาสวนมะลิยังรักษาภาพลักษณ์ของตนเอง คือไม่แสดงบทบาทใดๆทั้งสิ้น เหลาสวนมะลิเหมือนอยู่ในเงามืด เขานั่งมองเพื่อนพ้องน้องพี่ที่แสดงบทบาทบนเวทีสีเลือด ในบทนักเลงมือปืนเจ้าของบ่อนและนักฆ่ามืออาชีพ ซึ่งการอยู่ในเงามืดของเหลาสวนมะลิ เขาย่อมมองเห็นแววของบรรดานักเลงแต่ละคน ว่าคนไหนจะรุ่งโรจน์หรือต้องลงจากเวทีเสียที แต่อย่างไรก็ตาม แม้ล้อวงเวียนจะสิ้นชื่อไปแล้ว แต่ยังมีเต็งโก้ที่ขึ้นมาแทนที่ และแน่นอนว่าเต็งโก้มีความต้องการตำแหน่งเจ้าพ่อเบอร์หนึ่งอยู่ไม่น้อย แต่มีเพียงทางเดียวคือต้องข้ามศพเหลาสวนมะลิไปเสียก่อน ซึ่งในเวลาต่อมาความขัดแย้งระหว่างเต็งโก้กับเหลาสวนมะลิเริ่มบานปลายมากขึ้นเรื่อยๆ และเป็นฝ่ายของเต็งโก้เสียเอง ที่ถูกเล่นงานอยู่ฝ่ายเดียว ทั้งทางด้านธุรกิจและลูกน้องคนสนิทที่ค่อยๆล้มหายตายจากไป ความเจ็บแค้นของเต็งโก้ที่มีอยู่เต็มอก เขาถึงขั้นประกาศในยุทธจักรนักเลงว่าจะไม่ยอมอยู่ร่วมแผ่นดิน กับเหลาสวนมะลิอย่างเด็ดขาด ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ เหลาสวนมะลิ ได้ก่อตั้งค่ายมวยสอธนิตกูลขึ้นมา และเริ่มเป็นที่รู้จักในวงการมวย ครั้งหนึ่งเหลาสวนมะลิเกือบเอาชีวิตไม่รอด เพราะถูกมือสังหาร ขว้างระเบิดเข้าไปในรถส่วนตัว แต่โชคยังดี มือปืนคุ้มกันกระชากร่างเหลาสวนมะลิออกมาจากรถได้ทันควัน ก่อนที่ระเบิดจะทำการ มีเพียงคนขับรถเท่านั้น ที่เสียชีวิตคารถด้วยสภาพไม่เกรียม ข่าวตามล่าชีวิตเจ้าพ่อล่ำลือไปทั่วยุทธจักรนักเลง และเป็นที่รับรู้กันว่า ใบสั่งฆ่าข่าวนี้ ย่อมมีเต็งโก้อยู่เบื้องหลัง หลังจากเรื่องเงียบไปไม่นาน เหลาสวนมะลิถูกลอบสังหารอีกครั้ง ภายในเวทีมวยราชดำเนิน มือสังหารขว้างระเบิดเข้าใส่บริเวณที่นั่งของเหลาสวนมะลิ วินาทีเสียงระเบิดดังลั่น มือปืนคุ้มกันของเหลาสวนมะลิกระโดดทับร่างเจ้าพ่อเอาไว้เพื่อลดแรงกระแทก เหลาสวนมะลิรอดตายมาได้อีกครั้ง โดยมีผู้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุถึงสี่คน และมีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกยี่สิบราย เกมล่าชีวิตระหว่างเต็งโก้กับเหลาสวนมะลิเริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ แต่อย่างไรก็ตามเต็งโก้ก็พร้อมรับศึกชนิดสู้สุดใจขาดดิ้น จนกระทั่งวันที่ สิบหก พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก เต็งโก้ถูกมือปืนลอบยิงเสียชีวิตในถิ่นของตนเอง ซึ่งชาวยุทธจักรนักเลงต่างรู้ดีว่าเป็นฝีมือของใคร การตายของเต็งโก้ทำให้ความบาดหมางในยุทธจักรนักเลงนครบาลเริ่มเบาบางลง เหลาสวนมะลิมีท่าทีจะวางมือ โดยหันไปทุ่มเทให้กับวงการมวยและการกุศลมากขึ้น จนได้รับการแต่งตั้งให้เป็นนายกสมาคมมวยสมัครเล่นแห่งประเทศไทย ชีวิตของเหลาสวนมะลิเริ่มพลิกผันอีกครั้ง หลังถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจบุกจับคารถเก๋งส่วนตัว และถูกตั้งข้อหาซ่องโจร ว่ากันว่าที่เหลา สวนมะลิถูกลูบคมแบบนี้ เนื่องจากจอห์นเฮาดีบริวารของเฮียเหลา ได้ไปซ้อมลูกชายนักการเมืองคนหนึ่ง ความเจ็บแค้นของนักการเมืองผู้นี้ซึ่งมีอำนาจไม่เบาในรัฐบาลสมัยนั้น จึงผลักดันให้มีการจับกุมเหลา สวนมะลิ หลังจากนั้นเหลา สวนมะลิได้ประกันตัวออกมา และอยู่ระหว่างการต่อสู้คดีในชั้นศาล วันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ คณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติหรือรสช.เข้ามาควบคุมปกครองประเทศ บรรดาเจ้าพ่อและผู้มีอิทธิพล ทั้งในเขตนครบาลและภูธร ต่างยุติบทบาทของตัวเองอย่างฉับพลันทันที บนถนนนักเลงสงบเงียบราบรื่นยังไม่เคยปรากฏมาก่อน ซึ่งต่อมามีกระแสข่าวว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการใส่รายชื่อเจ้าพ่อและบรรดานักเลงขาใหญ่เข้าไปในบัญชีดำขนาดเฮียเหลา ยังถึงกับหลุดปากกับคนสนิทว่า บัญชีดำกูไม่กลัวกูกลัวแต่บัญชีเก็บ แล้วมาอ้างว่าเป็นการล้างแค้นของพวกนักเลงด้วยกัน จนกระทั่งวันที่ ห้า เมษายน ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เหลา สวนมะลิถูกมือสังหาร ใช้อาวุธสงครามนานาชนิด ยิงถล่มภายในรถเก๋งส่วนตัว ขณะกำลังเดินทางมาที่จังหวัดสมุทรสงคราม เหลา สวนมะลิ สิ้นใจภายในรถคันนั้น ขณะที่เจ้าตัวยังอมพระสมเด็จวัดระฆังไว้ในปาก ซึ่งการตายของเจ้าพ่อนครบาลยังคงเป็นปริศนามาจนถึงวันนี้ ว่าเป็นฝีมือของใครกันแน่
ชมคลิปของเราแล้วหากท่านชอบก็อย่าลืมกดให้คะแนนเราด้วยนะครับโดยการกดถูกใจที่ปุ่มตรงนี้เลยครับแล้วก็ฝากถึงปุ่ม Subscribe ไว้ด้วยเราจะมีเรื่องราวมานำเสนอให้กับท่านได้รับชมกันทุกๆวันไม่พลาดเลยแม้แต่วันเดียวท่านสามารถรับชมก่อนใครเพียงแค่กดลงไปตรงปุ่มกระดิ่งตรงนี้และสามารถรับชมทุกๆตอนได้ที่ playlist ของเรื่องนั้นๆเพียงแค่คลิกลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้เลยครับ